สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับที่เขามารับชมคลิปในมื้อนี้จะเป็นทางด้าน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ผมนะครับ คลิปมื้อนี้ เป็นคลิปแนะนำครับ แนะนำพี่น้องให้พี่น้องเอาลองไปใส่เบิง ที่พี่น้องเจอปัญหากันหลายคนครับ ก็คือ เนี่ยครับพี่น้องพี่น้องท่านใดที่ ฆ่าหญ้าด้วยไกลโฟเซตหรือสารดูดซึม ในไร่มันสำปะหลังครับแล้วเจอปัญหาต้นมันสำปะหลังโทรม ใบเหลือง บ่แตกยอด ลั่งต้นน้อยหัวเน่า ผมมีวิธีครับ มีวิธีแก้ไขแล้วก็มีวิธีบอกพี่น้อง จะให้พี่น้องเอาไปลองใส่เบิ่งนะครับเด้อ ว่าจะได้ผลคือจั่งผมเฮ็ดบ่ ต้นมันสำปะหลังครับที่แรก ใบเขาจะเหลืองครับเขาจะร่วง เนี่ย หญ้าผมจะบอกพี่น้องหญ้าขึ้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ผมฉีด เลยถือใบ เนี่ยถือใบ ใบที่มันร่วงลงไปนี่ครับเห็นบ่ถือยาฆ่าหญ้าผมครับ ปกติมันจะบ่ร่วงนี่ครับจะเขียวเต็มจังซี่แหละครับเนี่ยเนี่ยตัวที่บ่ถือก็จะเป็นแบบนี้ ตัวที่ถือก็จะร่วงครับตัวที่บ่ถือ ก็คือจังซี่พี่น้องเห็นบ่เขาก็ยังคงอยู่คือเก่า ถือกระร่วง เนี่ย ผมฉีดในร่องมันสำปะหลัง ไกลโฟเซต ฉีดแล้วต้นเหลืองครับ ต้นเหลืองต้นโทรม ผมคิดว่าอู้เฮ็ดจังได๋ค่อยสิกลับคืนมาสภาพเดิมได้ ผมก็เลยมีความคิด ว่าเออ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเขา เขาก็น่าจะกลับคืนมาเขียวคือเก่า แล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้าถ้าใส่ปุ๋ยเม็ด ถ้าเอาปุ๋ยเม็ดฝังลงไป แล้วเขาสิเอารากใส่ มากินปุ๋ยเม็ดที่ผมฝังลงดิน ที่วานลงดิน เพราะว่ารากของเขานี่ตาย กับหญ้าไปแล้ว เพราะว่าฉีดไกลโฟเซตไปรากของเขานี่ก็ต้องต้องตายอยู่แล้ว ถ้ารากเขาบ่ตายรากหาอาหารเขาบ่ตายใบเขาก็จะบ่เหลือง ใบเขาเหลืองก็คือ รากเขาตายแล้วที่นี่เขาบ่สามารถที่จะหาอาหารได้ เขาเลยน็อก น็อกไกลโฟเซตไป ชั่วขณะครับ ถ้าเราบ่บำรุงรักษาเขานี่บ่ทันผมจะบอกเลยพี่น้อง เขาจะลั่งทันทีเลย จะลั่งจะบ่ใหญ่จะแค่แขนจะบ่โต หยุดซ้ำไหนก็ซ้ำนั่นแหละครับ สูงต้นเตี้ยกับเตี้ยอยู่ซ้ำนั่นแหละ อันนี้ผมนี่ผมดีใจหลายครับนี่เริ่มหายละ เริ่มกลับขึ้นมาสู่ ปกติแล้วพี่น้อง แต่ก็ใบเขาก็ยังบ่เข้มอยู่ ก็ยังออกเป็นเหลืองๆ พี่น้องท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ ก็ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับเด้อหลังจากที่พี่น้อง ฉีดไกลโฟเซต เจ็ดมือ พี่น้องฉีดไกลโฟเซตเนี่ยหลังจากพี่น้องฉีดแล้วเจ็ดมือหญ้าตาย หญ้าเปื่อย แล้วสังเกตเบิ่งใบมันครับถ้าใบมันออกเป็นสีเหลืองๆคือจังใบตองกล้วย บ่รวมใบไต่เด้พี่น้องใบไต่นี่ปล่อยเขาเลยใบไต่เขาตายกับหญ้ามันเนี่ยใบด้านบนนี่ ทุกใบเลยจะเป็นออกเหลืองๆคือจังใบตองกล้วย พี่น้องเฝ้าเลยครับ เฝ้าไปชื่อไอ้ปุ๋ยทางใบครับซื้อปุ๋ยทางใบมาฉีด จะเป็นปุ๋ยน้ำยี่ห้อใดก็ได้ที่มีไอ้ตัวหนาถึงสูงเขาเรียกว่าไนโตรเจนบำรุงใบครับ เฝ้าเอามาฉีด ในช่วง ยาฆ่าหญ้าที่ เขาไป ดูดซึมไปในลำต้นเขานะ ไปเอามาฉีดเลยเปล่าเลย ผมไปซื้อมาฉีดครับ จะเป็นยี่ห้อหนึ่ง ของไอ้น้ำเขาจากญี่ปุ่น ผมเห็นโฆษณาทางด้าน เฟซบุ๊ก นี่แหละครับผมเลยซื้อมาฉีด จะเป็นในธาตุหลักเขานี่ไนโตรเจนจะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบหก สาม สาม แมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นในธาตุอาหารรองก็จะเป็นพวก ทองแดงพวกสังกะสีพวกธาตุเหล็ก หลายครับ ธาตุอาหารเขาต้องอ่านอ่านสรรพคุณเขานำแน่ครับ อ่านว่าเขามีปุ๋ยอหย่างแน่ที่อยู่ผสมลงไปในใน ไอ้ปุ๋ยน้ำนะครับก่อนที่จะเอามาฉีด มันค่อยมีประสิทธิภาพสูงครับถ้าพี่น้องท่านใดที่บ่มีเงินซื้อก็ ใส่น้ำมักขี้หมูก็ได้ครับ เพราะว่ามีท่านหนึงผมไปบอกเขาเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ใส่น้ำมักขี้หมูครับ น้ำมักขี้หมูผสมกับไปปุ๋ยยูเรียหนึ่งกิโล เพิ่นก็ฉีด ก็คืนคือกันครับก็กลับคืนสู่สภาพเดิมปกติแล้วก็ต้นมันเฮานี่ก็สามารถแตกยอดแล้วก็สูงเจริญเติบโตคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งครับเนี่ย ที่แรกนี่นอกหมดแหละ ใบเขาจะเหลืองเนี่ยจะเหลืองจะบ่เข้มครับจะเหลือง ยอดเขาก็จะบ่จะเหลือง ปะจะแตกต่างเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไอ้ ตัวที่บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ เนี่ย ใบเขาเข้มบ่ครับ ใบเขาจะเข้ม ดำ จะต่างกันเลย เข้มดำ ตัวนี้คือบ่ได้ถือยาฆ่าหญ้า เนี่ยจะต่างกันเลย ผมจะฉีดอยู่ครับบ้านฉีด แต่ฟังด้านๆนี่ ถือยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้ามันเลย โดนยาฆ่าหญ้าเนี่ยตัวนี้บ่โดนบ่โดนเต็มๆนี่ครับ บ่โดนก็จะเป็นจังซี่ล่ะใบจะบ่ร่วง ถ้าโดนใบจะร่วง พี่น้องเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับเด้อ เอาไปลองใส่เบิ่ง ผมจะแนะนำยายาเป็นเด็ดขาดพี่น้องอย่าใส่ปุ๋ยเม็ดเป็นเด็ดขาดในช่วงที่พี่น้องฉีดยาฆ่าหญ้านี่ห้ามใส่ ใส่ก็บ่มีผลครับเสียดายเงินครับ ถิ่มเงิน โดยที่บ่เกิดประโยชน์หยังเลยล่ะ เพราะว่าเขาบ่มีรากที่จะกิน ปุ๋ยเม็ดแล้ว เขาต้องฉีดทางใบอย่างเดียว เนี่ย เนี่ยผมฉีด ครั้งแรกอายุของเขานี่ เดือนก็กว่าจะเข้าสองเดือนต้นยังน้อยอยู่ ผมก็เริ่มฉีด ขาเขาไปรอบแรก ผมก็ใช้ฮอร์โมนตัวนี้แหละ ปุ๋ยเขาห้องปุ๋ยน้ำเนาะ ผมก็ใส่ปุ๋ยน้ำที่ผมซื้อนี่แหละครับ ทำการฉีด เขาก็กลับคืนมาเขาก็เริ่มเติบโตใหญ่บัดนี้หญ้ามันขึ้นหลายครับหญ้าขึ้นเต็ม พี่ละความสูงของหญ้าอยู่ระดับนี้ ข้างในคือกันครับ ได้เฮ็ดจังได มันก็ต้องฉีดก็ต้องถือหญ้าอยู่ถือใบมันอยู่แล้วครับหญ้ามันสูงก็ต้องถือใบมัน เขาก็ต้องจำเป็นครับ จำเป็นก็ต้องให้มันถือหน่อยที่สุดอย่าให้มันถือหลายครับ ถือช่วงใต้นี่ยังไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับพี่น้องแต่อย่าให้ถือระดับนี้เด้อระดับช่วงกลางนี่ครับระดับบนนี่ แก้ยากครับ ฟื้นยาก ถึงที่ฟื้นกับใบใบเขานี่จะร่วงหมดเลย ส่วนที่โดนนี่จะร่วงหมด มันจะจะเหลือแต่ส่วนเทิงครับ เนี่ยคือจังของผมเนี่ย ถือหน่อยเห็นบ่ ใบเขาจะอยู่ จุดินคือเก่าแต่ไอ้ส่วนที่ถือบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องใบนี้บ่ถือไอ้ส่วนที่ถือเกจะร่วงครับ จะเป็นแบบนี้แหละเนี่ย จะแตกต่างครับ นี่คือผมเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเลยครับ ให้พี่น้องได้เห็นและให้พี่น้องได้เอาไป ใส่เอาไปปรับปรุงเอาไป แล้วแต่พี่น้องครับพี่น้องท่านใดว่าเห็นแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ กะก่อนที่ฉีดยาฆ่าหญ้ากะถ้าบ่มีเงินซื้อปุ๋ยน้ำกะไปเฮ็ดปุ๋ยน้ำมักขี้หมูน้ำมักขี้ไก่ก็ได้แล้วก็ผสมปุ๋ยยูเรียประมาณจัก กิโลนึงหาซื้อตามท้องตลาดก็ได้ดอกร้านค้าน้ำบ้านเฮาก็มีหลายครับ จักกิโลนึงก็พอดีแล้วเอามาผสมแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วได้เจ็ดมื้อ สังเกตเบิ่งใบเขายอดเขาเริ่มเหลือง ก็เอาออกมาฉีดเลย จะแก้ไขได้ครับ ก็ดีกว่าปล่อยถิ่ม ดีกว่าไปซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่ ซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่แล้ว เขาบ่ฟื้น เขาจะต้นน้อยแค่แกนอยู่สั่นแหละแล้วหัวเขาก็ จะบ่ใหญ่ แล้วก็บางคนก็ได้ไถถิ่มก็มี บางคนก็ได้ก้นเอามาขายก่อนกำหนดก็มี ที่พี่น้องได้เห็นเห็นในหลายสวนนะครับ แต่ผมอยากแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เฮ็ดแล้ว บ่กล้า ที่ปลูกมันแล้วนะมือใหม่ที่ปลูกมันแล้วบ่กล้าฉีดไกลโฟเซต ก็ถอนแต่หญ้าอยู่หั่นแหละไปตัดแต่หญ้าอยู่หั่นแหละสามมือตัดสี่มือตัดอยู่หั่นแหละมันเมื่อยครับ ฉีดเถอะครับพี่น้อง ฉีด แล้วก็อย่าให้มันโดนใบมันก็โอเคแล้วโดนเล็กๆหน่อยๆว่าเป็นหยังเขามาฉีดฮอร์โมนทางใบกระตุ้นเขา ฉีด ว่าง่ายๆก็คือยี่ห้อใดก็ได้ครับที่เป็นไนโตรเจนสูงๆอ่ะน้ำหนาสูงๆบ่มีกับน้ำมักขี้หมูน้ำมักขี้ไก่ผสมกากน้ำตาลแหละครับผสมยูเรียจักเล็กหน่อยว่าผสมก็ได้ ก็เอามาฉีด มันก็จะกลับคืนมาหายปกตินี่คือประสบการณ์ตรงของผมครับ ที่จะมาบอกพี่น้องที่ให้พี่น้องได้เห็น ต้นมันสำปะหลังนี่แหละครับคืนแล้วกลับสู่สภาพเดิมแล้ว ผมไม่ได้ตัวพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันจะๆเลยล่ะ เนี่ย ขนาดอยู่ติดไอ้กอไม้ไร่ครับ เขาถือฮอร์โมนเขาก็ยังต้นใหญ่คือเราอยู่ สูง กับบ่น้อยเห็นบ่พี่น้อง ทั้งไตแปนหมด เนี่ย ได้ผลครับเกินคาด ดีผมยอมรับว่าดีดีน้ำปุ๋ยไอ้ปุ๋ยน้ำ ได้ผลเกินคาดครับ แม้แต่ไอ้ต้น ต้นนี้พี่น้องผมจะให้เบิ่ง เนี่ย ต้นมันหักครับ ต้นมันหักต้นมันล้มผมเลยเอาเอาเอามาเสียบไว้นี่มันก็เลยล้มอีกเบื้องหักรากของเขาครับ เบื้องรากของเขา ถือฮอร์โมนทางใบ สุดยอดอีหลีครับ แตกดีขนาด ผมรู้สิรอบนานี่ ผมสิสีดตั้งแต่ เขาออกใบตั้งแต่วันถึงเดือน เป็นได้ครับพี่น้อง งามบ่ ถ้าพี่น้องท่านใด คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้ดี ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดไลค์กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิป คลิปนี้ที่ผมเฮ็ดออกมานะก็คือ มีคนมาถามผมนี่แหละว่าฉีดยาไกลโฟเซตแล้วเป็นหยังต้นมันของเจ้าคือบ่โทรม ผมก็เลยมีความคิดว่าเออ เฮ็ดคลิปบอกพี่น้องดีกว่า เฮาสิหมกเม็ดไว้เฮ็ดหยัง เฮาบอกพี่น้องเฮาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้รับรู้ ให้พี่น้องได้เอาไปใช้พี่น้องท่านใดคิดว่า เอ่อคิดว่าใช้แล้ว มันจะดี ก็เอาไปใช้เบิ่งพี่น้องท่านใดเห็นต่าง ว่าโอ้มันบ่แม่นความจริงดอกมันเป็นไปบ่ได้ดอกที่จะกลับกลับคืนมา ก็แล้วแต่พี่น้องมันเป็นการตัดสินใจของ พี่น้องเองว่าพี่น้องจะเชื่อหรือบ่เชื่อครับแต่ผมก็พิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่า ผลลัพธ์ออกมาเป็นจั่งใด การฉีดก็คือผมก็ให้เห็นแล้วว่า ผมฉีดยาฆ่าหญ้าอีหลี เนี่ยมันก็แป้นก็ตายอีหลียาฆ่าหญ้ามันก็โดนโดนใบไม้นี่โดนอยู่แล้วครับต้นโดนต้นบ่โดนแต่พยายามอย่าให้มันโดนครับ มันโดนมันก็ต้องโดนก็ต้องตายอยู่แล้วก็ต้องเหลืองอยู่แล้วถ้าต้นไหนที่บ่เหลืองหมดเนี่ยครับก็เป็นว่านี่ เนี่ยใบเขาจะหนาคือเก่าที่บ่โดนบ่โดนเต็มๆอ่ะ ที่ฉีดทันว่าง่ายไป ที่เขาฉีดฮอร์โมนทันน่ะ เขาก็จะฟื้นตัวทันถ้าฉีดบ่ทันเขาปล่อยปละละเลยไปส่วนมากที่ผมเห็นน่ะเกษตรมือใหม่ที่เขาปลูกมันสำปะหลังใหม่ๆน่ะ ส่วนหลายน่ะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเขาจะบ่ออกมาเบิ่งสวนมันสำปะหลังครับ เขาจะจ้างคนฉีดแล้วก็จะบ่มาใกล้สิบมื้อยี่สิบมื้อเป็นเดือนเขาออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่งจังได๋ครับใบเขาร่วงมาแล้วเหลือแต่ยอด เหลือแต่ส่วนบน บ่ทันแล้วครับเหลือแต่ส่วนบนน่ะ ถึงจะเฮามาบำรุงมาอย่างอีกอะก็ยากครับยากที่จะทัน เพราะว่าใบใต้เขาร่วงเต็มที่แล้วเหลือแต่ส่วนบน ที่เหลือก็คือปล่อยตามเกิดตามมีครับ คลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ พี่น้องข้องใจในเรื่องใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับคอมเมนต์มาพูดคุยมา แนะนำมาเสนอความคิด มาแลกเปลี่ยนความรู้ พี่น้องเห็นต่างก็คอมเมนต์มาครับ พี่น้องว่าคิดว่าดี พี่น้องข้องใจในที่ที่ผ่านมาที่ผม พูดตั้งแต่เริ่มต้น พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทางด้านปลูกมันสำปะหลัง ครับฮักแพงกันคือเก่าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ